สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูรถคีบอ้อยค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
มีอะไรครับ
มีที่คีบมีล้อ ที่ขับ จะมีเกียร์สามอัน
ไหนที่กัน อืม
ค่ะ
มีแบตเตอรี่ด้วย
ใส่แบตเตอรี่
ขี่
ก็ติดลม ข้างบนมีอะไรเนี่ย เช็คขึ้นไปดู ที่สูง โอ้ย เออ
สูงไหมครับ สูงสิบอกสูงไหมบอกเพื่อนๆ
สูง
ขึ้นมาดูสิ
ขึ้นได้จัง
อย่าไป สตาร์ทเล่นนะ เออ เอาทำท่านั่งขับสิ บุ้มบุ้มบุ้มทำท่าเท่ๆ บุ้มบุ้ม
นี่ปุ่มอะไรเนี่ย
อย่าไปกดมั่วแล้ว อันนี้น่าจะเป็นอะไรเนาะที่ยกคีบเนาะใช่ไหม
โอ้สูง ฮะ
ตัวนี้น่าจะเป็นที่ยกคีบใช่ไหม
ใช่ ที่ยกที่ นี่อะไร
พวงมาลัยไว้หมุน มันแน่น
ง่ายจัง
นี่เกียร์ ใส่เกียร์
พอง่ายจังเวลาหมุน
อ่า
นี่ขับแบบนี้หรือเปล่า อืมแล้วก็หมุน พ่อดูล้อมันหมุนไหม
เราไม่หมุนหรอกครับอย่าไปเล่นเดี๋ยวมันไหล ไม่เอาไม่เอาลงมา
ลงยากเหมือนกันนะเนี่ย โคจะลงได้ไงพ่อ อย่าลืมกดติดตาม
อ่า ดังๆหน่อย
เฮ้ย อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งที่ข้างล่างนี้ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย